อะไรนะ
ไม่รักพี่โน้ตเลย
ไหนมาหามามาลูกมา แล้วทำไมพี่โน้ตตีอ่ะ
ขอค่ะ ไม่
มาแล้วทำไมพี่โน้ตตีมาให้มามาดู
เอา ไม่เอา ไม่ได้
เอาเดี๋ยวพี่โน้ตจะตีแล้วเร็วๆมา ลุกมาอ้วน
ตีแล้ว
เอ้ย
ขอบคุณมาก
มาเร็วหามาเร็วมาอ้วนมา โอ้โอ้ยโอ้ย
ไม่ให้เยี่ยม
ไม่หยุดเราจะตีให้
ทำไมเสื้อมันตันอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย บ้านโน้ตไปหาน้ำอุ่นกินมาลูกปะ โอ้โหเอาไปเก็บ มาเร็วมาตีพี่โน้ตให้มา ไหนทำปากเบะให้มาดูดิ
ใครไม่หยุดร้องโดนตี
เอาแล้ว มาเร็วมามาดูดิพี่โน้ตทำอะไรพี่โน้ตทำอะไร
ให้พี่โน้ตก่อน
เอาละมาให้มามาก่อนไหม มา ก็ลูกงี่เง่าพี่โน้ตถึงได้ตีใช่ไหม ไว้ขี้มูกเค็มไหม ไว้น่าเกลียด
3 ปีมาเนี่ยน้องไม่เคยโดนหนูตีเลย
มาเร็ว เช็ดขี้มูกก่อนมาวันมา มันร้องจริงไหมเนี่ย อะไรมาเช็ดขี้มูกก่อนมา เร็ว มาโอ้ยไม่เอาดิอี ไปหยิบผ้ามาผ้าเหลืองๆอยู่ไหนมาเช็ดขี้มูกก่อนปะลูกปะ
ไม่มีอ่ะ
เออน่ะเออเช็ด อย่าแลบลิ้น
โอเคแคม